สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่อง The Gang GameCaster ตอนนี้เราอยู่ในเกม MineCraft กันนั่นเอง เรามากับใครครับ
ใช่กายเมฆคนเดียวคนเดิม
วันนี้เราจะแข่งกันสร้างบ้านนะ
ใช่ ซึ่งเราไม่ได้ทำมานานมาก
เรื่องการสร้างบ้านเนี่ยเราไม่ได้แข่งกันนานมากๆเลยใช่ไหมชาย
ๆอย่าอย่า
เราเอาบริเวณไหนดี
เราจะขึ้นไปสุดเนินเขานี่เลย
ตรงตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยแหละ ใช่
คุณอยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
อันดับแรกผมจะเพิ่มเพิ่มที่ให้ตัวเองนะ
โอเค คุณเพิ่มที่งั้นผมก็จะเออ น่าจะวางบล็อก
นี่ไงชาย วิธีการเคลียร์หญ้า
ฮะ ยังไง
วางน้ำไว้
โห
นี่ แล้วพอเลิกก็เอาอย่างนี้ บล็อกมาอุดไว้
อืม ของผมว่าน่าจะเป็นแบบบ้านเล็กๆนะ
กฎของเราวันนี้คือต้องมีบ้านสองชั้นนะชาย เป็นบ้านสองชั้นนะ
โอเคแต่ผมเป็นบ้านเล็กๆ mini mini size แบบ normal
ตอนนี้ผมก็เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว ไหนดูชายซิถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เหรอของผมก็เป็น
โอ้ย
เอ่อเรียกว่าสร้างพื้นอยู่นะ
โอ้ย เอาบล็อกขนแกะมาสร้างพื้นเหรอ
ใช่ ถือว่าเป็นอะไรที่แนวคิดที่ดีมาก
งั้นเดี๋ยวผมจะสร้างพื้นเหมือนกันนะ แต่ของผมเป็นพื้นยกสูง ง่ายๆ ไม่ต้องไปขุดเสียเวลา
อืม ของผมก็เดี๋ยวจะสร้างเป็นสองชั้นอย่างนี้แล้วกัน
ไหนชาย เร็วๆหน่อยนะ เร็วๆหน่อย
เคเค ผมเร็วอยู่แล้วไม่ต้องบอกหรอก
งั้นเราตัดภาพไปตอนที่เราอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน ไป
โอเค ตอนนี้ก็คือพวกเราได้มาถึงประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเอง
ใช่ แต่ผมยังไม่ถึงครึ่งเลย
อ้าว จริงดิ
นี่จะมันจะถึงแล้วอ่ะ
อ๋อ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
ชั้นบนแล้ว
ผมก็ชั้นบนละ
ไหนไปดูบ้านชายสิ โอ้โห ทำคุณทำอะไรเนี่ย
ของผมใช่ไหม ของผมจะเป็นบ้านที่ เอ่อ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นขนแกะ
อ๋อ แต่สำสำหรับผมคือบ้านคุณก็ ดูสร้างยากอะ
อืม อยากตรงไหน ชิว
แล้วผมก็แบบสไตล์มินิมอลนะ ง่ายๆ เป็นบ้านไม้
ๆ โอ้ อันนี้คือเขาสไตล์มินิมอลของจริงนะคุณดูนะ แบบเนี้ย
เออ ไม่ต้องชมนะชาย ผมทำบ้านสวยอยู่แล้ว
ไม่ ชมไม้ไม่ได้ชมคุณ
บ้านผมจะถึงประมาณ ห้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
โอ้ ของคุณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผมก็ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
รวมตกแต่งเนี่ยนะ
โอ้ ถ้างั้น อืม ไม่รู้สิ
เสร็จแล้วจ้า บ้านเราสวยงาม
ของผมจะเป็น เอ่อ ที่ดูดาวชั้นสอง
ชั้นข้างล่างของจะเป็นแบบว่า ห้องดูหนังอะไรแบบนี้นะ
โอ้ย creeper โอ้
ผมไม่รู้จะสร้างเป็นห้องดูหนังยังไงดีอ่ะ
อามองหน้าเหรอ creeper
อย่านะ อย่าแม้แต่จะคิดทำอย่างนั้นนะ
อู้ของคุณมีทีวีด้วย
ผมลืมชื่อ เขาเรียกอะไร
คือ
อันเนี้ย
อันไหนสวิช
ใช่ใช่สควิต
สวิตสควิตอะไรล่ะ
สควิตเกม
อืมนั่นมันปลาหมึก
เราไม่ควรดูที่ใกล้ๆ โอเค ได้อยู่
มาชั้นล่างเราจะตกแต่งไปด้วยโต๊ะคราฟนะคนดูนะสามสามอัน
แล้วก็ปิดข้างๆด้วยโต๊ะไม้อย่างนี้ โอเค สวยงาม แล้วก็กดเรียบร้อย เก้าอี้ของผมเสร็จแล้วนะชาย ผมทำเก้าอี้ได้แล้ว
เหรออืมตอนนี้คือผมกำลังหาที่นอนอยู่
โอเค โอเค แล้วก็มีแบบว่าปรับเปลี่ยนช่องด้วยนะ เอาไว้ดูช่อง The Gang GameCaster นะชายเนาะ
ใช่ใช่ใช่กดติดตามด้วย
แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มกด โอเค เสร็จแล้ว ห้องนั่งเล่นของผม
โอเคตอนนี้คือผมก็ได้สร้างห้องนอนมาอีกนิดหน่อย
ทำไมพวกเราสร้างง่ายกันจัง
โอเคคุณตีนของคุณเสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่ แต่ยังไม่ได้ทำห้องนอนเลย
อ๋อ
ทำห้องนั่งเล่นเสร็จแล้ว พวกโต๊ะคราฟก็วางไว้ชั้นล่าง โอเค ของผมก็แบบสไตล์มินิมอลนะแบบว่าก็แออัดกันอยู่ ชั้นบนก็เอาไว้นอน มีไฟด้วย
อู้ตอนนี้ก็คือผมกำลังสร้างห้องนอนอย่างขยันขันแข็งโดยไม่หยุดยั้ง
เอาเตียงสีอะไรดีอะ
เออสีแล้วแต่คุณอ่ะคุณชอบแล้วก็จัดเลย
เตียงของผมก็จะเป็นแบบง่ายๆนะทุกคน ไม่ได้ยาก
คิดว่าของคุณง่ายใช่ไหมของผมก็ง่ายเหมือนกันนะ
แล้วก็เอากล่องมาวางไว้ข้างบนด้วย เพราะว่าข้างล่างมีกล่องใบเดียว ตอนนี้เราเข้าไปดูในบ้านชาย บ้านชายไม่ติดไฟเลย
โอ้คุณบุกบ้านผมได้ยังไงเนี่ยไม่อนุญาตนะเนี่ย
อ่ะผมผมให้ไฟ ผมให้ท็อต มาไปเอาไป
ผมมีแล้ว
เอา
เสกเอาก็ได้
โอ้โห บ้านชายก็แบบว่า กี่ชั้นเนี่ย
สองชั้นสองชั้น
สองชั้นเหรอ แต่มีห้องเสริมมาตรงนี้ โอเค โอเค ได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
ได้ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย เทียน คุณเอาเทียนมาทำไม
เพื่อความเป็นสง่าราศี
ชาย ห้องรั่ว ชาย ห้องรั่ว
ไหน
คุณทำไม่เสร็จ
ไหนอะ
เนี่ย ตรงเนี้ย
ตรงนี้หรือตรงไหน
ชั้นบน ชั้นบน
เราก็พาซะได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอเติมไฟก็น่าเสร็จละ
คุณพร้อมดูบ้านของผมหรือยัง
อืมถามว่าพร้อมไหมก็ไม่พร้อมพร้อมละ
อ้าว โอเค โอเค มาตอนนี้บ้านของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใช่ไหมชาย เสร็จเสร็จยังไง
ใช่ เสร็จแล้ว อ่านี่เสร็จของจริง
เริ่มจากบ้านใครก่อน
บ้านคุณก็ได้ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมขอติดไฟอีกสักนิดหน่อยแล้วกัน
ตอนนี้บ้านของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เย่
ใช่ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาสำรวจบ้านดีกว่าของคุณตีน เพราะว่าเรายังไม่ได้สำรวจแต่เขามาสำรวจบ้านเราแล้ว
ผมก็ยังไม่เห็นชัดเจนแล้วกัน เอ้ย
อ่ะ
รอรอผมก่อน
อันนี้คืออะไรห้องน้ำอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่ มันเอาไว้นั่งเล่น
อ๋อโอเค อันนี้คือห้องนั่งเล่น อ่ะ ต่อไปที่ไหน อ๋ออันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าช้าช้าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไร
ลงมาดูชั้นล่างก่อน
ยังไม่จบอีกเหรอ
คุณเชื่อไหมว่ามันมีที่ลับอยู่อะ
ทีวี ไม่ใช่อยู่ไหน
ไม่ใช่นี่นี่กล่อง
อ่า เราก็ไม่เห็นซะแล้ว อันนี้ก็คือสระน้ำหนึ่ง แล้วก็ชั้นบนก็จะเป็นที่นอนก็คือชั้นนอนนั่นเองนะ
ใช่ เอาไว้นอนนอนดูดาวนะชาย
ใช่ โอเคก็คือว่า อืม เราก็สร้างบ้านกันสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ต่อไปไปดูบ้านคุณสิ
อ่า เออ ลืมเลย อ่าคุณตีน อันนี้คุณต้องรีวิวบ้านผมบ้างแหละ
เข้าหลังผมเข้าหลังผม
อ่าฮะ
นี่นะปิดประตู เดี๋ยวชายทำไมตรงนี้เป็นพื้นหญ้าล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณตีน
ปิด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 ไม่ต้องเติมแล้วหมดเวลาแล้ว
มาไป
ต่อไปตอนนี้ก็เป็นแบบว่าทำอาหารนะ เขาเป็น master chef เหมือนซันจิ
โอ้ ซันจินักทำอาหาร
อันนี้ก็โต๊ะครับ แบบธรรมดาที่นอน
ใช่
เดี๋ยวคุณคุณมีกี่ห้องนอนเนี่ยฮะ
ห้องเดียว
อันนี้ห้องนอน
ใช่ ข้างบนห้องดูดาว
ห้องดูดาว โอ้โห ไหนเราไปดูข้างบนสิ
อาจจะขึ้นยากนิดนึง
ห้องดูดาว เอ้ย บ้านคุณเตี้ยกว่าบ้านผมนี่
ใช่
นี่ห้องดูดาว โอ้โห บรรยากาศอย่างสวยเลย
โอเค ตอนนี้เราก็ได้รีวิวบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะไปเอ่อสรุปว่าบ้านใครจะเป็นยังไงนะ
บ้านใครจะเป็น the best
ตอนนี้เราจะมาสรุปกันว่าบ้านใครโอเค แต่ผมว่ามันก็สรุปไม่ได้หรอก เพราะว่าก็เสมอกัน
ใช่ใช่ต้องให้คนดูแบบว่า
ตัดสิน
ใช่ ให้คะแนนกี่คะแนน
ใช่
อันนี้คือบ้านของผมนะทุกคน อันนี้คือบ้านของผม
อันนี้ก็คือบ้านของผมเหมือนกัน
นี่ อันนี้คือบ้านของผมนะ มีสระว่ายน้ำด้วย
โอเคก็จบไปแล้วนะ ถ้าใครชอบให้เราทำแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย